โอเคนะครับก็สวัสดีเมื่อทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะคลิปนี้นะครับผมก็จะมีรหัสใน2เน็ตฟรีของ TrueMove นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่อัปเดตในวันนี้เนาะมาแจกให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้เน็ตฟรีนะครับไปใช้งานนะครับตัวนี้ก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ก่อนที่ไปทำนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมก็ฝากเพื่อนๆเลื่อนไปกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องผมนะครับก็ฝากเพื่อนๆเลื่อนไปกดให้ด้วยนะครับ ก่อนที่ไปทำนะครับตัวนี้นะครับสำหรับใครที่มีเงินอยู่ในซิมนะครับตัวนี้ก็ไม่ควรทำตามเด็ดขาดเลยนะครับถ้าเกิดเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมาที่ตัวแรกกันเลยนะครับ สำหรับใครที่เคยสมัครได้ตัวไหนนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะสมัครซ้ำได้เนาะโอเคนะครับถ้าเกิดเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยนะครับโอเคนะครับ ตัวแรกนะครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองสมัครนะครับก็คือดอกจัน935นะครับ แล้วก็ดอกจัน99เนาะ สี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต2กิกนะครับใช้งานได้7วันเนาะเป็นเน็ตค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับแล้วก็ไม่ลดสปีดเนาะตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปดู YouTube ฟังเพลงเล่นเกมนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะ นำไปดูได้นะเพราะว่า ความเร็วเท่านี้นะครับสามารถที่จะดูได้สบายๆเลยเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นดอกจัน935นะครับแล้วก็ดอกจัน53เนาะสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต7วันนะเป็นเน็ตไม่อั้นเนาะแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้7วันเลยเนาะก็คือเน็ตไม่อั้นนะครับความเร็วก็ ไม่จำกัดเนาะตัวนี้ก็สามารถที่จะลองไปสมัครกันดูได้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นดอกจัน935นะครับแล้วก็ดอกจัน52สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต500 MB นะครับใช้งานได้30วันเนาะแต่ถ้าเกิดเราใช้หมดนะครับก่อน ก็จะหมดเลยนะเพราะว่าเป็นเน็ตแค่500 MB เองนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะ เน้นใช้งานเนาะเพราะว่าอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแล้วก็ ความจุหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีจำกัดเนาะไม่เหมือนเน็ต2กิก1กิกที่ผมแจกก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้ก็เน้นใช้งานนะสำหรับใครที่ เอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินนะตัวนี้ผมแนะนำเลยเนาะก็พิมพ์ไว้ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นเน็ต500 MB เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็เป็นเน็ตมาใหม่เนาะแล้วก็สำหรับใครที่ได้เนี่ยก็ยินดีด้วยเนาะก็คือดอกจัน777นะครับแล้วก็ดอกจัน55สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะเป็นเน็ต5กิกนะครับแล้วก็ใช้งานได้5วันเนาะเป็นเน็ตที่เร็วมากนะครับแล้วก็สามารถนำไปเล่นเกมได้นะครับก็คือลื่นเลยเนาะดู YouTube ก็คือ 1080p เลยนะความคมชัดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะดูได้ไม่สะดุดเลยเนาะตัวนี้ถ้าเกิดใครสมัครได้เนี่ยก็ ยินดีด้วยแล้วกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูอีก2ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะมาแจกเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือดอกจัน 935 นะครับ แล้วก็ดอกจัน 98 สี่เหลี่ยมเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นเน็ต2กิกนะครับ ใช้งานได้ 7 วันเนาะสำหรับใครที่ได้ตัวนี้ก็แรงเหมือนกันเนาะ แล้วก็ระยะการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะสำหรับใครที่ ได้ก็ยินดีด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะมาแจกในวันนี้เนาะสำหรับใครที่ ไม่ได้เลยนะครับ ตัวที่ผมแจกก่อนหน้านี้นะครับ ก็แนะนำให้รอใน EP หน้าหรือว่าในคลิปหน้านะ เพราะว่า เน็ต True Move นะครับมีอัปเดตใหม่ทุกวันเลยนะสำหรับใครที่ไม่ได้ก็แนะนำให้กดติดตามนะครับ แล้วก็รอคลิปหน้าเนาะตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะรีบนำมาอัปเดตเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายกันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ดอกจัน 935 นะครับ แล้วก็ดอกจัน 95 เนาะ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเน็ต2กิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันเนาะสำหรับใครที่เน้นไปฟังเพลงดูหนังเล่นเกมนะตัวนี้ก็สามารถนำไปเล่นได้นะ เพราะว่าความเร็วค่อนข้างที่จะเร็วเลยเนาะแต่อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ก็ ใช้ได้นะครับก็คือ 30 วันเนาะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรเนาะ ตัวต่อไปนะครับก็คือดอกจัน 935 นะครับ แล้วก็ดอกจัน 53 เนาะ จากนั้นกดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเน็ต2กิกนะครับใช้งานได้ 1 เดือนเนาะก็คือ 30 วันนั่นแหละเนาะสำหรับใครที่ได้ตัวนี้นะครับก็ ความเร็วก็อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ก็ สามารถเล่นได้เนาะเล่น เฟซเล่นไลน์หรือว่า ดู YouTube ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปเล่นเกมเนี่ยที่ใช้เน็ตเยอะๆเนี่ยตัวนี้ผมไม่ได้แนะนำนะเพราะว่าความเร็วอาจจะ มีขึ้นมีลงได้นะเพราะว่าตัวนี้ก็ ความเร็วแค่2กิกเองนะครับก็ไม่ได้เร็วมากนะแต่ก็พอเล่นได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้งานเนาะเน้นใช้งานเป็นหลักนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับก็คือดอกจัน878นะครับแล้วก็ดอกจัน33806นะครับจากนั้นก็สี่เหลี่ยมเนาะตัวนี้นะครับเป็นเน็ต2กิกนะครับใช้งานได้ 7 วันเนาะก็ความเร็วอาจจะ เร็วเลยเนาะหรือว่าอาจจะ ไม่ได้เร็วมากนะครับถ้าเกิดใครได้ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะลองไปใช้ได้นะเพราะว่าความเร็วก็ ไม่ได้น้อยเกินไปนะแล้วก็ไม่ได้มากเกินนะก็ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับโอเคนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจัน935นะครับแล้วก็ดอกจัน37เนาะ จากนั้นก็กดโทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเน็ต2กิกนะครับใช้งานได้30วันเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะรีบแจกเลยแล้วกันนะสำหรับใครที่ คิดว่า ตัวนี้อาจจะไม่ได้นะครับก็รีบๆไปเลยเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นดอกจัน878นะครับแล้วก็ดอกจัน 0975 นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมเนาะ ตัวนี้นะครับใช้งานได้ 1 เดือนนะครับ เป็นเน็ตไม่อั้นเลยเนาะ ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เล่นเกมได้สบายเลยเนาะ เป็นเน็ต1กิกนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าเป็นเน็ตไม่อั้นเนาะ เน็ตไม่อั้นก็คือแบบสามารถที่จะเล่นได้ตามความเร็วที่กำหนดเลยเนาะ ก็คือสมมุติถ้าได้1กิกมาเนี่ย ก็คือเล่นได้1กิกตลอดเลยนะครับ ก็คือตลอด 1 เดือนเลยเนาะ ก็เน็ตตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยเนาะ แล้วก็ความเร็วคงที่ดีนะ ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่ได้ก็ยินดีด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู 2 ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะมาแจกในวันนี้เนาะว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือดอกจัน 935 นะครับ แล้วก็ดอกจัน 8 สี่เหลี่ยมเนาะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ต2กิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ ก็คือดอกจัน 935 นะครับ แล้วก็ดอกจัน 7 เนาะ สี่เหลี่ยมนะครับ เน็ตตัวนี้นะครับใช้งานได้1กิกนะครับ ก็คือ 1 วันเนาะ เป็นเน็ต 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือใช้ตอนฉุกเฉินก็ได้นะครับ ความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ระยะการใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ได้นานมาก แต่ก็ใช้ได้นะครับในส่วนของเน็ตตัวนี้เนาะ มาดูตัวสุดท้ายนะครับที่จะมาแจกในวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อีกนะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำให้เพื่อนรอคลิปหน้านะ เพราะว่าผมก็อัปเดตทุกวันอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเน็ตฟรี ทรูมูฟ เนาะ ก็เป็นเน็ตล่าสุดเลยนะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆลองใช้ดูสำหรับใครที่ไม่มีเงินในซิมเนาะ ตัวนี้ผมก็แนะนำให้ลองไปทำกันดูนะครับ โอเคนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้เพื่อนๆ แล้วก็ไปลองใช้กันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือดอกจัน 935 นะครับ แล้วก็ดอกจัน 34 เนาะ ก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือเน็ตตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือดอกจัน 935 ดอกจัน 34 นะครับ จากนั้นกดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ต2กิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันก็คือ 1 เดือนเลยเนาะ ก็ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ เน็ตตัวนี้ก็ความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ก็พอเล่นได้นะสำหรับใครที่จะนำไปโหลดเกมเนี่ย ตัวนี้ผมไม่ได้แนะนำเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เอาไปเล่นเฟซเล่นไลน์เนี่ย ตัวนี้ก็พอเล่นได้นะครับ ก็เน็ตตัวนี้นะครับก็เน้นใช้งานเป็นหลักเนาะ ถ้าเกิดใครที่เอาไปดู YouTube ฟังเพลงเล่นเกมหรือว่าเล่นเฟซเล่นไลน์นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเลยเนาะ เพราะว่าความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ ที่จะโหลดเกมอะไรได้นะ แต่ว่าก็พอเล่นได้นะครับ ก็เน้นใช้งานเป็นหลักเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เนาะ เพราะงั้นนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ หรือว่าดูจนจบแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดให้ผมด้วยนะ เพราะว่าผมก็จะอัปเดตเน็ตฟรีทุกวันเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับ ก็แนะนำให้กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้เนาะเวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยก็จะได้กดเข้ามาดูเข้ามารับเป็นคนแรกๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมเนาะโอเค เจอกันครับ